Hot Topic วันนี้มีคนแชร์มาว่าเขาอายุ 68 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ให้ลูกทำให้แต่ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็มีบัญชีผู้สูงอายุ แต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยไม่ได้ในเฟส1นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แชร์กันเข้ามาได้นะครับ ขอให้พิมพ์ข้อความที่สุภาพนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ 68 ปีนะครับ ให้ลูกทำให้ไม่ผ่านเลยนะครับ แก้ไม่ทันหมดเขตซะก่อน แล้วก็มีบัญชีผู้สูงอายุแต่เสียดายไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทำให้ในเฟส1เนี่ยเขาไม่ได้นะครับ แล้วก็อยากให้โอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุจะเป็นการดีมากๆเลยนะครับ ก็อย่างที่เราท่านๆนะครับ ที่แชร์กันมาหลายๆคลิปวิดีโอนะว่าอยากให้เรียกว่าอยากให้เปิดโอกาสให้กับผู้สูงอายุ ที่อายุเกิน 60 ปีนะครับ บวกขึ้นไปแล้วก็ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ ได้กันทุกคนโดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนมาก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าบางคนก็พลาดโอกาสในการลงทะเบียน บางคนก็ไม่รู้ไม่ได้ติดตามข่าวสารเนาะนะครับ บางคนก็ลูกหลานนะครับทำให้แล้วก็ทำไม่ผ่านอะไรแบบนี้นะครับ หรือบางคนลูกหลานไม่มีเวลามานั่งทำให้นะครับ เขาก็พลาดโอกาสนี้ไปนะครับ เพราะจริงๆผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ของหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงของการโดน แฮ็กจากพวกมิจฉาชีพจาก call center โทรมาหลอกพวกเนี้ย เพราะว่าผู้สูงอายุบางท่านไม่ได้ติดตามข่าวสารไง แล้วก็ไม่ได้ทราบความเคลื่อนไหวนะครับของข่าวสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการของรัฐนะครับ มาตรการนู่นมาตรการนี่ หรือแม้กระทั่ง นะครับข่าวแก๊ง call center อะไรต่างๆนะครับทำให้ผู้สูงอายุบางคนบางส่วนเนี่ยเขาพลาดโอกาสนะครับเขาพลาดโอกาสที่จะลงทะเบียนไป หรือต่อให้รู้นะครับ แต่ลงไม่เป็นไง ด้วยความที่ ไม่ได้เก่งเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็เป็นวัยที่จะโหลดแอปอะไรเงี้ยลำบาก นะครับ จะโหลดแอปพลิเคชันก็ลำบาก อีกทั้งก็ไม่รู้ว่าโหลดไปแล้วมันจะเป็นแอปจริงหรือแอปปลอมหรือยังไงไม่มีใครอธิบายนะครับ ก็เลยกลัว แล้วก็พลาดโอกาสในการได้รับสิทธิ์ตัวเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ไป คนนี้บอกว่าเห็นด้วยกับการโอนเข้าเบี้ยสูงอายุนะครับ เพราะทุกอย่างทำไม่เป็นอยู่ตามลำพังเห็นไหมมีบางคนอยู่ก็อยู่ตามลำพัง แล้วก็ทำไม่มีลูกหลานนะครับ บางคนลูกหลานอยู่ไกลนะครับ ลูกต้องทำงานไม่มีเวลากลับมา ไม่มีเวลาแวะกลับมานะครับ คนนี้บอกว่ากลุ่มที่ตกหล่นไม่ได้ลงทะเบียนแล้วค่ะนะครับ รัฐน่าจะให้โอกาสลงทะเบียนรอบตกหล่นนะคะก็เป็นอีก ความคิดเห็นหนึ่งนะครับอย่างน้อยเปิดโอกาสให้รอบนะครับลงทะเบียนรอบตกหล่นก็ดีหรือนะครับลองมาดูซิว่าผู้สูงอายุที่ได้รับไปแล้วในเฟส2มีเท่าไหร่นะครับในเฟส1มีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เหลือผู้สูงอายุที่อยู่ในข้อมูลในบัตรสวัสดิการไม่ใช่อยู่ในข้อมูลของตัวบัญชีผู้สูงอายุเนี่ยนะครับกี่ท่านที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์เลยนะครับก็ลองดูว่ามีเยอะหรือน้อยนะครับประการใดถ้าเหลือไม่มากนะครับก็อาจจะให้กลุ่มนะครับผู้สูงอายุกลุ่มนี้ก็ได้นะครับหรือในส่วนของมาตรการของการ non smartphone เนี่ยนะครับก็ ควรจะไม่มีเงื่อนไขอะไรมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องอายุนะ หรือเงื่อนไขอื่นๆก็ลองดูนะครับผมว่ามีโอกาสอยู่นะครับอย่าเพิ่งสิ้นหวังมีโอกาสอยู่เห็นด้วยครับผมอายุ80โทรศัพท์ได้แต่รับโทรกดออกก็ผิดผิดถูกถูกเลยไม่เป็นคนนี้บอกว่ารัฐควรเห็นใจผู้สูงอายุส่วนมากเขาไม่เข้าใจและไม่ค่อยอะไรมากนักขอบคุณครับ นะเห็นด้วยเห็นด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมว่ารอบนอนสมาร์ทโฟนทุกท่านนะครับน่าจะมีโอกาสนะเพราะนั้นเดี๋ยวรอติดตามข่าวสารรอบนอนสมาร์ทโฟนกันนะครับคงจะเห็นอะไรนะครับที่เป็นเนื้อเป็นหนังนะครับเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมเอาข่าวสารมาฝากก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4 นะครับ5 นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ6นะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ7นะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำ ไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปีหรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ OTP ไม่ควรให้รหัส ATM ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน 1213